เอ่อเอาภาพนี้สื่อถึงอะไรอ่ะหลวงพ่อ
ตรงนี้เป็นภาพผีเสื้อ
อืม
คือจากหนอนมาเป็นดักแด้ และจากดักแด้มาเป็นผีเสื้อ
อืม
Keep developing yourself มันพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ก้าวไปข้างหน้าดีไปยืนเตะท่าอยู่กับที่ครับผม
อื้อหือ
ช่วงก้าวที่ยาวไกลอาจหวั่นไหวและล้มลงก้าวสั้นๆ แต่มั่นคงแม้จะสั้นแต่มั่นใจ ตอนนี้การยืนหยุดยืนอยู่กับที่ชื่อว่าถอยหลังแล้วครับ เพราะว่ารอบบ้านเราเขาวิ่ง
ครับ ครับ
พวกวิ่งไม่ไหวเขาเดิน พวกเดินไม่ไหวเขาคลาน พวกคลานไม่ไหวเขากลิ้งไป เพราะนั้นเราแค่นิ่งๆหันไปอีกทีไปหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็เลยบอกว่าให้พัฒนาไปเรื่อย
อ๋อ ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับผม
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ภาษาอังกฤษเพื่อนบอกว่า
Keep developing yourself.
อ๋ อ
If you try and try again, you will successful.
อ๋อ
Attempt the way to success ครับผม ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับตรงนี้ก็เป็นลูกผีเสื้อตรงนี้
อ๋อสาธุครับครับ อ๋อครับ
เอ่อเจตนาที่ผมทำตัวเนี้ย
ครับ
ผมบอกกับช่างบอกว่ามันจะเป็นตัวเดียวของโลกที่ทำด้วย เอ่อเบญจรงค์ผมบอกเอาจานใหญ่ๆเบญจรงค์มาติดไว้ เพราะว่าต่างประเทศไม่มีเบญจรงค์แบบบ้านเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวเดียวในโลก แต่ว่าบังเอิญช่างเขา เขาเขาหาไอ้ฝาใหญ่ ๆ ไม่เจอ และตอนที่ผมบอกทำเนี่ย ผมบอกว่าให้ทำเฉพาะปีกผีเสื้อไม่ต้องมีตัว แล้วทุกคนมาถึงปั๊บก็จะมาเป็นตัวอยู่ตรงกลางพอดี
อื
ผมสั่งเสร็จแล้วผมไปเดนมาร์ก
ม อ๋อ
ผมก็โทรกลับมาไหนส่งภาพมาให้ดูสิ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ปีกยังไม่มี ก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าเป็นความผิดพลาดของเรา เพราะนั้นตรงนี้อยากจะฝากว่าเวลาสั่งงานใครเนี่ย
อืม
ถามเขาก่อนว่าเข้าใจไหม
อ๋อ
ถ้าเขาบอกว่าเข้าใจถามเขาว่าเข้าใจว่าอย่างไร
โอ้สาธุครับ
ให้ให้ให้ออกจากปากแล้วเข้าหูเขาแล้วมันจะลงสู่ใจเขา ไม่งั้นเรียบร้อยครับ ผมสั่งงานมาหลายครั้งเละประจำครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องต้องต้องย้ำกันแค่นั้นเองครับ
อืมครับผม ครับขอบคุณข้อธรรมครับสาธุครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ผมทำ